สวัสดีค่ะเหนือนะคะ จากช่องเหนือสอนตัดคลิปค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาทำปุ่มกดติดตามค่ะ นี่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ เป็นปุ่มกดติดตามนะคะ เพื่อให้คนนะคะมาติดตามเราตรงปุ่มปุ่มนี้นะคะทำได้ด้วยแค่มือถือเครื่องเดียวค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยโอเคเรามาที่เจ้าตัว
ไปดูกันเลย
KineMaster เรียบร้อยแล้วนะคะ กดสร้างโปรเจกต์เป็นบวกตรงนี้ได้เลยนะ กดไปเลยค่ะ สร้างโปรเจกต์เป็นบวก แล้วก็เลือกเป็น 16:9 ค่ะ โอเคนะ รอแป๊บหนึ่ง พอเข้ามาแล้วนะคะ เราเลือกเป็นพื้นหลังหรือ background นะคะ เข้าไปเลย เลือกสีอะไรลงมาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็จิ้มเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทำไงวะ จิ้มเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สี่เหลี่ยมแบบนี้ เลือกเป็นสีเขียว จิ้มลงไปเลย แล้วก็กดติ๊กถูกค่ะ เราก็ได้แบบนี้มาแล้วนะคะ กดติ๊กถูกอีกรอบ แล้วเราต้องมีวิดีโอการกดติดตามมาก่อนนะ ซึ่งมีแล้ว Layer Media กดคลิปวิดีโอที่เราทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อย ซึ่งเป็นอันนี้ มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ crop นะคะ crop เข้าไป crop เข้าไป crop ไม่ต้องสวยมากก็ได้นะ กดติ๊กถูกค่ะ แล้วก็มากดขยาย ฟึบฟึบฟึบ จึ๊บ โอเค พอได้แบบนี้แล้ว เราก็มาปรับแต่งตรง crop ค่ะ จึ๊บ พอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราต้องกด ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านนะ เลื่อนมาเล็กน้อย เราก็ดูเลยค่ะ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งปุ๊บ หยุดตรงนี้นะคะ เพราะว่าตอนกดสั่นกระดิ่งมันมีแบบนี้ แล้วก็มันให้เลือกเป็นทั้งหมด แล้วก็สั่นกระดิ่ง มันไม่เหมือนปีก่อน เรากดที่ layer ที่เป็นแบบนี้ กดกรรไกร แล้วก็อันที่3แยกที่หัวอ่าน มาแบบนี้ จึ๊บ เราปิดเสียงไปก่อนค่ะ ปิดเสียงไปเลยนะ กด สามเหลี่ยม <laughs> สามเหลี่ยมเป็นแบบนี้นะทุกคน สามเหลี่ยมนะคะ เพื่อที่การทำการดูคลิปวิดีโอ พอมันได้แบบนี้ใช่ไหม เราต้องตัดนะคะ เราต้องปรับแต่งนะตัดไปทางขวาของหัวอ่าน เลื่อนคลิปมาดู กดที่สามเหลี่ยมค่ะ ซึ่งนะคะ มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เรากดสามเหลี่ยมดูใหม่ได้นะคะเราจะไม่ทิ้งกันนะคะ พอเสร็จแล้ว เรากดตัดไปทางนี้ ปุ๊บ แล้วเราก็เหลือแค่นี้นะคะ โอเคพอเสร็จแล้วเรา add layer เข้ามาเลยค่ะ ซึ่ง add layer หรือว่า add ไม่ใช่ add layer เข้ามา add นิ้วมือเข้ามาเลยค่ะ นิ้วมือนะคะเดี๋ยวเราจะมี ลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะว่าเป็นแอปอะไรนะไปดาวน์โหลดกันมาได้แล้วก็เอาไว้ใช้คราวหน้าได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากมีนิ้วมือจิ้มแบบนี้ เรากดด้วยการขยายแบบนี้2นิ้วแบบนี้นะคะเพื่อให้มันทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นด้วย ตรงนี้เราก็กดตัดไปเลยค่ะ เรามาดูคลิปวิดีโอก่อนที่เราจะเอานิ้วมือเข้ามานะ กดสามเหลี่ยม มันยังไม่โอเคเราก็กดเลื่อนมานิดนึง แล้วก็กดตัดนิดนึงตรงนี้ เรากดที่สามเหลี่ยมเลยค่ะ เพื่อดูทำการดูคลิปวิดีโอของเรา กดสามเหลี่ยม พอเสร็จแล้ว นะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็เอานิ้วมือเข้ามาเลยค่ะเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะ กดซูมค่ะกดซูมก็มาซูมตรงนี้ นี่ ซูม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 นะคะ ซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะ กดติดตามตรงนี้นะคะเราก็มากดตรงนี้ กดที่รูปกุญแจค่ะกดบวกไว้เลย ปึ๊บ กดจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ปึ๊บ กดขยายแล้วก็เลื่อนเคลื่อนมานะคะแล้วก็กดจิ้มปึ๊บ อย่าพึ่ง ก่อนที่จะกดจิ้มนะคะทุกคนเราผิดพลาดประการใดเราก็แก้ไขไปด้วยกันนะคะ เราผิดพลาดประการใดเราก็แก้ไขไปด้วยกันนะคะเราจะไม่ทิ้งกันค่ะ ทีนี้กดจิ้มได้แล้ว แล้วก็มากดตอนออกค่ะ ปึ๊บ ออกไปเลยนะกดติ๊กถูกค่ะเรามาดูกันเลย น่าเราอยากมีเสียงเอฟเฟกต์นะคะกดที่ Audio ได้เลยค่ะ เลือก Audio เลือกเสียงเอฟเฟกต์ หรือว่า Sound Effect ก็ได้นะถ้าใครเป็นแบบนั้น Mouse Click อันแรกค่ะ ก่อนที่จะกด Mouse Click เราต้องมาปรับวิดีโอตอนที่เรากดติดตามก่อนนะ ก่อนที่จะกดติดตามนะคะมันต้องเลื่อนมือออกมาก่อนนะ ปึ๊บเลื่อนมือแบบนี้ออกมา ดูค่ะสามเหลี่ยม น่าอุ๊ยดีนะ มาที่ Audio เลยค่ะ แล้วก็กดเป็น Sound Effect นะคะ กดเป็น Sound Effect นะ เลือกเป็น Mouse Click ค่ะ กดติ๊กถูก กระดิ่งเลือกเป็นเบสละกันนะ เบส1นะคะ จึ๊บ แล้วก็จึ๊บแบบนี้ค่ะส่วนไหนที่เราไม่ต้องการเราใช้กรรไกรตัดออกไปเลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราพอใจแล้วกด Export ออกไปเลยค่ะทำการ Export ออกไปเลย
คันบ่จ่ายมันมาสิอยู่ซั่น
แล้วก็เลือกเป็นใคร ติดตั้งเท่าไหร่แล้วเราก็เลือกไปเลยนะคะแล้วกด Export ข้างล่างเลยค่ะเป็นอันเสร็จเลยค่ะ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะทุกคนเอาไปทำตามง่ายใช่ไหมแล้วก็เอามาอวดผลงานกันหน่อยนะ ติดตามได้ที่Facebook นะคะ Facebook Fanpage นะคะแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะแล้วก็ TikTok นะคะไปติดตามผลงานกันได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก่อนจะไปเดี๋ยวก่อนจะไปกดติดตามช่องเหนือสอนตัดคลิปหรือยังคะ กดแล้วไปแล้วค่ะ อันนี้คือเอาไฟช่วยฉายนะคะเพื่อให้มันแบบสว่างนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามาอัดตรงตอนใกล้จะเย็นๆแล้วนะคะเพิ่งฝนหยุดตกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะโอเคค่ะไปแล้วบ๊ายบาย